ทดลอง ทดลองเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังก็เลยนะ ปกติอ่ะเขาจะน่ารักมาก เขาจะรอกลับบ้านพร้อมกัน ถึงแม้ว่าเขาจะถ่ายจบก่อน
อ๋อ
เขาก็จะคือถ้าถ้ามันไม่ได้ห่างกันเยอะ
โอเค รอ
เขาก็จะรอกลับบ้านพร้อมกัน
รอกลับด้วยกัน
ทำหลายคนเซอร์ไพรส์นะคะเมื่อไตเติ้ลกิติภัคค่ะมาล้วงความแซ่บแอฟทักษอรที่ซ่อนไว้ไม่มีใครรู้มาก่อนในเติ้ลรู้โลกรู้ที่เผยคลิปแอฟทักษอรช่วงนี้สดใสมีคนข้องใจความรักเป็นไงคะพี่สาว พร้อมทั้งบอกด้วยว่าขอร่างปางทองออกมาก่อนด่วน วันนี้ชีไตเติ้ลขอจ่อไมค์พี่แอฟเมาท์สถานะความรักปัจจุบันพอช่วงนี้พี่แอฟดู lively and happy very much สุดๆและจอเพลินจนเพลินหลุดเรื่องที่เคยลองเป็นแฟนกับหนุ่มคนนี้แถมฮีนะคะเป็นคนขอลองคบอมกเริดเวอร์ฮีคนนั้นจะเป็นใครรอฟังเฉลยเลยจ้า โดยตอนหนึ่งนะคะเติ้ลได้ถามแอฟถึงตัวอย่างซีรีส์หารักด้วยใจเธอที่ต้องมีฉากเมานะคะแอฟก็ยอมรับว่าอันนั้นยากเพราะจริงๆชีวิตไม่เมาซึ่งเติ้ลนะคะได้ถามต่อว่าแต่เล่นเหมือนจริงมากนนกุลบอกเหมือนจริงมากจากนั้นนะคะแอฟก็ได้เผยว่าวันนั้นเนี่ยเขากลัวเลยนะเอาอย่างนี้ปกติเขาจะน่ารักมากเพราะว่าเขาเนี่ยจะรอกลับบ้านพร้อมกันถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะถ่ายจบก่อนถ้าไม่ได้ห่างกันเยอะเขาจะรอแต่วันนั้นที่ถ่ายฉากเมา love scene ถ่ายจบเขากลับบ้านเลยเออแอฟทำอะไรผิดหรือเปล่าด้านเปิ้ลผู้จัดการของแอฟนะคะถึงกับร่วมเมาแอฟว่าน้องอะตกใจแล้วน้องรู้สึกว่ากินแบบแรงมากน้องบอกผมกลับแล้วนะคะพี่เติ้ลก็บอกว่าพี่แอฟทำการบ้านเตรียมตัวก่อนเข้าฉากแอฟก็บอกว่ายอมรับว่านิดนึงในบทมันไม่ใช่เมาอย่างเดียวเหมือนมันเป็น love scene ด้วยเติ้ลก็บอกว่าเลยต้องมีย้อมใจไปก่อนนิดนึงแอฟก็บอกว่าใช่ค่ะซึ่งต่อมานะคะเติ้ลถึงกับฮาค่ะรีบบอกว่าคนจะไม่ว่าขี้เมาแต่คนจะบอกตายแล้วแอฟทักษอรกินเหล้าพอๆกับทักษอรเต้นแอฟช่วยเสริมว่าแรงพอๆกันทักษอรใส่ขาสั้นขาวพร้อมๆกับเต้นนอกจากนี้นะคะเติ้ลยังถามถึงในเรื่องนี้ก่อนถ่ายตอนถ่ายเนี่ยในเรื่องต้องเล่นเป็นแฟนกันเจ้านายกับลูกน้องแอฟก็บอกว่าไม่ใช่ลูกน้องด้วยเป็นเด็กฝึกงานซึ่งเติ้ลนะคะก็บอกว่ามีช่วงหนึ่งที่เขาป่วยแล้วพี่แอฟเนี่ยส่งอาหารไปให้เขาเขาเลยอยากทดลองทำเวิร์กช็อปทำอะไรเอ่ยด้านแอฟนะคะก็เล่าว่าทดลองเป็นแฟนกันทางโทรศัพท์ทดลองกันวันละสิบห้านาทีสามสิบนาทีตอนนั้นเป็นช่วงที่เขาไม่สบายส่งอาหารให้ช่วงนั้นเป็นแบบนี้เยอะใครเป็นเราก็ส่งช่วงแอฟไม่สบายเหมือนกันเขาโทรมาเขาโทรมาขอเวิร์กช็อปเขาก็ส่งอาหารให้เหมือนกันวันแรกไม่สบายเขาส่งมาให้ก่อนส่งของเยี่ยมมาน่ารักวันต่อมาก็ขอเวิร์กช็อป ซึ่งแอฟยังบอกอีกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ทำอะไรแบบนี้คือเวิร์กช็อปตัวละครเลยเขาก็เขียนมาแบบเด็กเนิร์ดอะเนาะเขียนมาเป็นคู่มือแบบละเอียดเลยจะเวิร์กช็อปโจทย์คืออย่างนี้อย่างนี้เราจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ไม่มีข้อจำกัดใดๆเขียนโจทย์สถานการณ์มาแล้วการพูดถึงสถานที่หรือเหตุการณ์ใดๆจะไม่เกิดขึ้นจริงกลัวเราไม่กล้าพูดไม่กล้าเล่นจะได้สบายใจ ตอนแรกเนี่ยตกใจต้องอย่างนั้นเลยเหรอ ไม่เคยทำเลยตอบไปว่าพอดีแอปยังเจ็บคออยู่เสียงหายอยู่ไม่แน่ใจว่าจะทำยังไง เราก็เขินนะจะเวิร์กช็อปทางโทรศัพท์ทุกทีจะเวิร์กช็อปต้องมีครู acting ทำแบบนี้ทำไม่เป็นเลยตอบแบบนั้นไปก่อน วันต่อมาเราก็อาจจะต้องมา way ใหม่ๆบ้าง นี่คือประโยชน์กับการทำงานกับเด็กรุ่นใหม่ เราอาจต้องเปิดใจต้องกล้ารับฟังกล้าเสนอความคิดเห็นคนรุ่นใหม่ก็ลองดู ซึ่งแอปนะคะยังเผยว่าเริ่มจาก สิบห้า นาทีเขาก็ไม่ได้บอกหรอกว่าเขาจับเวลาเราสังเกตตอนวาง สิบห้า นาทีเป๊ะน่าจะต้องตามกติกาแต่ตอนหลังก็เลยนะด้านเติ้ลก็กรี๊ดออกมานะคะ ทั้งนี้นะคะแอปก็พูดต่อว่าเราไม่ได้พูดตามบทแต่พูดตาม character ตามสถานการณ์นั้นเลย ก็ปนกับของจริง ตอนนั้นโทรมาก็จะเป็นแบบช่วงไม่สบาย เขาก็จะเป็นคนแกล้งดุแกล้งอะไรเหมือนปามๆรอลุ้นตอน on air นะ
ปกติอ่ะเขาจะน่ารักมากเขาจะรอกลับบ้านพร้อมกันถึงแม้ว่าเขาจะถ่ายจบก่อนเขาก็จะคือถ้าถ้ามันไม่ได้ห่างกันเยอะเขาก็จะรอกลับบ้านพร้อมกัน
ค่ะ อ๋อ โอเค รอ เรากลับด้วยกันเขาบอกว่า เอ่อช่วงที่ตอนถ่ายก่อนที่จะถ่ายเนี่ยในเรื่องพี่แอฟก็คือต้องไปเล่นเป็นแฟนกันเจ้านายลูกน้องถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเป็นเจ้านายลูกน้อง
แล้วเขา แล้วซึ่งอายุต่างกันในในเรื่องอะนะคะ
ค่ะเหมือนเป็นเด็กไม่ใช่ลูกน้องนะเป็นเด็กฝึกงานอีกต่างหาก
เด็กฝึกงานแบบสิบห้าปีป่ะในเรื่องพี่แอฟอายุสามแปดถ้าหนูจำไม่ผิดใน
ค่ะใช่
trailer
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เออเดี๋ยวนั้นก็เด็กมากแล้วเขาบอกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ช่วงเขาป่วยแล้วเหมือนพี่แอฟมาส่ง
ค่ะค่ะ
อาหารอาหารไปให้เขาป่วยจริงๆนนกุลป่วยนะคะแล้วเขาเหมือนเขาก็แบบปิ๊งไอเดียได้ว่าเขาอยากจะลองทำการทดลองเวิร์กช็อปก็คือว่าพี่แอฟกับนนกุลเนี่ยทำอะไรกันคะพี่แอฟจำได้แหละ
อืม ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะก็คือเอิ่ม
ทดลองอะไรเอ่ย
ทดลอง ทดลองเป็นแฟนกัน ทางโทรศัพท์ โอเคป่ะ
เข้าใจนะวงเล็บทางโทรศัพท์นะ แบบพี่แอฟอธิบายหน่อยค่ะ
อืม ทดลองกันวันละสิบห้านาทีสามสิบนาทีอะไรประมาณนั้นตอนนั้นก็เป็นช่วงที่เขาไม่สบายแล้วก็ส่งเขาเขาอาหารให้อะไรเงี้ยก็ช่วงนั้นมันก็จะมีอะไรแบบนี้เยอะใครเป็นเราก็ส่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าช่วงที่แอฟไม่สบายเหมือนกันอันเนี้ยเขาโทรมาขอเวิร์กช็อป
ค่ะ ขนม อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเขาบอกว่า
นนกุลนะพี่แอฟ
ไม่สบาย
ตอนนนกุลไม่สบายพี่แอฟส่งอาหารให้แต่พอเขาไม่สบายบ้างนนกุลขอเวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปไม่ไม่เขาเขาก็ส่งให้เหมือนกัน
แต่ว่าขอด้วย
อ่าตอนแอฟไม่สบายก็วันแรกเขาส่งมาให้ก่อนอืมวันนั้นเขาก็ส่งของเยี่ยมมาอ่าก็แบบน่ารักพอวันต่อมา
ค่ะ
ก็
ขอเวิร์กช็อป
อืมก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ทำอะไรแบบนี้ก็คือการที่เอ่อเวิร์กช็อปเป็นตัวละครเลยเขาก็เขียนมาเป็นแบบ ก็แบบเด็กเนิร์ดอะเนาะ <laughs> เด็กรอนิดนึง เขียนมาเป็นเป็นเหมือนคู่มือละเอียดเลยว่าจะทำการเวิร์กช็อปโจทย์คืออย่างนี้อย่างนี้แล้วเราจะอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ไม่มีข้อจำกัดใดๆคือเขียนเหมือนเหมือนคำเหมือนคำเตือนในการใช้ยาอย่างนั้นอะ
เข้าใจ ว่า
เป็นแบบว่าเพราะฉะนั้นอ่ะก็มีอธิบายโจทย์สถานเอ่อ situation มาแล้วแล้วก็เพราะฉะนั้นการที่จะ mention ถึงสถานที่หรือเหตุการณ์ใดๆมันจะไม่เกิดขึ้นจริงอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวเราไม่กล้าพูดกลัวเราไม่กล้าเล่นอะไรมันจะได้สบายใจว่ามันจะไม่เกิดขึ้นจริง
จะได้สบายใจ เราพูดกันในแอสการเวิร์กช็อปเท่านั้น
ใช่ค่ะตอนแรกก็จึ๊กตกใจต้องอย่างนั้นเลยเหรอไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อารมณ์คือไม่เคยทำก็เลยแบบตอบไปก่อนว่าอ๋อพอดีแอฟยังเจ็บคออยู่ จำได้วันแรกแอฟจำได้แม่นแล้วตอบไปว่าพอดียังเจ็บคออยู่เสียงหายอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบก็ไม่แน่ใจว่ามันจะทำยังไงแล้วเราก็เขินนะในการที่แบบ
ของเวลา ค่ะอาจารย์
จะเวิร์กช็อปทางโทรศัพท์แล้วเราก็คือทุกทีถ้าเป็นเวิร์กช็อปก็จะมีครู acting อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะอันนี้ก็เราก็เล่นไม่เป็นทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตอบอย่างนั้นไปก่อนพอมาวันต่อมาก็รู้สึกว่าเอ้ยอ่ะ
ค่ะค่ะ ลองดู
คือเราอาจจะต้องมา way ใหม่ๆบ้างเพราะว่า
อืมค่ะ
ก็นี่แหละคือประโยชน์ของการทำงานกับเด็กรุ่นใหม่
ค่ะ
คือเราอาจจะต้องเปิดใจต้องกล้าแล้วก็แบบรับฟังข้อเสนอหรือความคิดเห็นของของคนรุ่นใหม่ก็เลย อ่ะก็ลองดูก็ทำมันก็เริ่มจากแบบเนี้ยสิบห้านาทีอะไรแล้วเขาจับเวลาด้วยนะ
อุ้ย ก็คือเป๊ะตามเนาะจะอ่าจะขอเท่าไหร่
เขาไม่ได้บอกเราว่าเขาจับเวลาแต่แอฟก็สังเกตว่า <laughs> เวลาตอนวางอ๋อสิบห้านาทีเป๊ะเลยสงสัยเขาจะแบบ
ตามกฎไงพี่แอ
น่าน่าจะต้องตามกฎกติกาอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังก็เลยนะ
งานนี้นะคะทำเอาแฟนคลับเนี่ยจิ้นต่อไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ก็ลุ้นหวังว่าจะเป็นคู่จริงในอนาคต ยังไงก็ต้องติดตามคู่นี้กันต่อไปค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ